โอเคปลดล็อกบาลอนบักเก็ตแล้วนะคะมาดูกันว่าบาลอนมีอะไรบ้างชุด2คะแนนแม่นโพสต์ดีเฟนดีดีอป้องกันดีทั้งคู่นะคะถ้าป้องกันดี ต้องใช้ความเร็วหรือเปล่าเลอัพไม่ดีช็อตเค้กขโมยเก่งมีใครที่จะพอช่วยเราได้อีกบ้างช็อตเค้กไหมโอเคค่ะลองสู้กับบอสดูนะ ถ้านชนะครบสิตัวเมื่อกี้เราจะได้ Lifetime c h a l l e n ชนะสิบอสก่อนจะเจอบาอนบักเก็ตอ่านี่บอสนะ บอสของสิบตัวส <are> ำเร็จไล้ไทม์ชาเลนจ์ไปหนึ่งข้อออบาลอนเขามีความห้องตัวนี่เองโอเคมีโอกาส ไปเลยทิมมี่เก่งมากเอาตัวเล็กมาสู้ตัวเล็กมาสู้ตัวใหญ่เพื่อขโมยบอลได้เจ็ด เอาชูดคืนค่ะเราก็ชูดคืนต้องไม่ให้บาหลอนชูสามแต้มแล้วนั่นไงโอ้โดนดับเบิลทีม Not good เดี <Ooh. S 2> <ins ert> ๋ยวนะอย่าเพิ่งดับเบิลทีมสิบสามโอเคโอ้ อุ้ยสัน้นแต่ลงโอเคโอเคมีโอกาสบอลอนเหมือนเป็นนักร้องลูกทุ <g> ่ง <ül> หรือว่าใส่ชุดคุมอาบน้ำไปเลย หรเนึกว่าบล็อกเฉยๆฮึถ้าชนะบารอนจะได้อะไรนะ hey, บารอนบักเก็ตทิมมี่ฟาว อีกลูกเดียวจะชนะบาอนแล้วฮู้ฮ๊บอ้าวส่งกลับไปกดผิดโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวชูดเอาฮบ้ย้ ชนะบาลอนโอ้โหปลดล็อก8.6จาดินแจมเอ็กบอกถึงกับลั่นพอดีมาสตีช์คิงช้าเป็นิดหนึ่งค่ะ <laughs> แต่ก็ถือว่าโอเคนะอยู่ใน10แรกได้440 Visi... E... Eh.